ท่านคณบดีคณะวิศวอภิรักษ์ภักดีสุวรรณท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตกาฬสินธุ์ท่านคณะต้อนรับนะคะเข้าสู่โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ 2565 ค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันขออนุญาตได้แนะนำนะคะผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะจากธนาคารออมสินผ่านขออนุญาตได้แนะนำนะคะท่านแรกค่ะท่านไนนะคะกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานพิธีค่ะให้เกียรติเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะท่านรองศาสตราจารย์จิรพันธ์ และสำหรับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะทั้งโครงการออมสินค่ะท่านออนไซต์นะคะเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ขออนุญาตนะคะ65 ค่ะและตอนนี้พร้อมแล้วเราไปชม VTR พร้อมกันค่ะเรื่องราวความเป็นมาของโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทั้ง5กลุ่มค่ะจะได้นำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการตลอดจนท่านที่เข้าร่วมงานนะคะผ่านระบบพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ 2565 เรียนเชิญค่ะ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ต้องกราบขอบพระคุณทางธนาคารออมสินภาค 11 จังหวัดขอนแก่น ที่ได้จัดโครงการและสนับสนุนโครงการออมสินยุวมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ปี 2565 ในครั้งนี้ ซึ่งหลักๆของวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ประกอบไปด้วยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์อะไร ที่เราทำให้นักศึกษาที่เข้าร่วมได้รับทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน hard skill ที่สำคัญ
ค่ะซึ่งทิศทางในอนาคตนะคะที่เราจะบูรณาการการทำงานร่วมกับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และธนาคารออมสินก็ระดับผลิตภัณฑ์ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมการของมาตรฐานรับรองที่เกี่ยวข้องของผลิตภัณฑ์การเข้าถึงแหล่งทุนของผู้ประกอบการได้ให้กับผู้ประกอบการหรือชุมชนการสร้างอาชีพที่มั่นคงซึ่งส่งด้านคุณนาย โครงการพัฒนาระบบตากแห้งก้อนปลาส้มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาบ้านทับปลา โครงการ
นำท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการออมสินยุวพัฒน์รักษ์ถิ่น มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปี 2565
กาฬสินธุ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 11 และนักศึกษาทุกท่านครับกระผมในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ คณะกรรมการดำเนินงานมีทักษะในการบริหารจัดการกลุ่มการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สามารถเข้าสู่ตลาดสนับสนุนให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นำความรู้และทักษะไปทำงานร่วมกับองค์กรชุมชนได้กลุ่มปลูกผักอินทรีย์แปลงใหญ่บ้านคุณนาย กลุ่มน้อยปลาแห้งแดดผลิตภัณฑ์จากปลาบ้านทับปลา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคน นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน 40 คน และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กล่าวเปิดงานนำเสนอปิดโครงการยุวพัฒน์รักถิ่น มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับคณบดีก็จะเห็นว่า โครงการนี้ก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นแหล่ง มอบหมายเงินทุนให้กับเราในการขับเคลื่อน องค์กรชุมชนผ่านครูอาจารย์และก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ซึ่งเราก็ทราบดีว่า วันนี้ชุมชนเองก็อาจจะโดนผลกระทบจากโครงการ โรคระบาดโควิด -19 มาค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสฟื้นกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าระบบการดำเนินการธุรกิจเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ มันมี ระบบของโซเชียล ระบบของการสื่อสารที่ค่อนข้างใช้เทคโนโลยีในการดำเนินการเพื่อช่วยขยับขยายหรือขยายวงกว้างในการขายสินค้าแทนที่จะขายกันอยู่ในชุมชนนะครับ จริงๆแล้วสินค้าหลายตัวที่ผมมีโอกาสได้เดินดูช่วงเช้า ก็จะเห็นว่าก็มีศักยภาพระดับหนึ่งนะครับ ที่โอกาสที่จะเติบโต ขึ้นเป็น ธุรกิจที่ค่อนข้างแข็งแรง และก็สร้างรายได้ให้กับ ชุมชน แล้วก็ สร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งจังหวัดที่ค่อนข้างยากจนนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องใช้ฝีไม้ลายมือของ นักศึกษาที่เป็นผู้มีจิตอาสาทั้งหลายนะครับ ที่เข้าไปใช้แนวคิด ความรู้นะทักษะ อย่างเอาจริงเอาจังนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในการเรียน มากกว่าที่จะเรียนในห้องเรียนนะครับ เราก็ปรับวิธีการเรียนวิธีการสอน โดยการลงไปใช้ปัญหาจริงในการเรียนรู้ แล้วก็ลองหยิบทฤษฎีที่มีอยู่ในวิชาที่ตัวเองเรียนเข้าไปใช้แก้ปัญหาดู นะครับแสดงว่าการใช้ก็เกิดการวิเคราะห์สังเคราะห์ขึ้นมาค่อนข้างมากมาย ซึ่งผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ควรต้องทำก็ควรต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่านักศึกษาเองเดี๋ยวนี้เราก็ทราบดีให้นั่งเรียนในห้องเรียนก็คงจะลำบากนะครับ เพราะว่า สื่อที่อยู่ติดมือตัวเองก็ค่อนข้างจะยั่วยวนใจพอสมควรในการที่จะ ไม่ฟังครูอาจารย์แล้วล่ะนะฮะคงจะหาอ่านหาดูจากโทรศัพท์ มากกว่าที่จะฟังอาจารย์ แต่ถ้าเข้าไปใช้ การลงมือปฏิบัติจริงนะเขาเรียกว่าเรียนทฤษฎีด้วยการปฏิบัติ มันก็จะทำให้ติดจำไม่ต้องท่องนะครับถ้าเราทำได้เราก็จำได้ นะครับ ถามก็ไม่จำเป็นต้องสอบด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าท่านทำผ่าน ซึ่งก็ตรงกับลักษณะที่มหาลัยกำลังทำก็คือเราต้องการวัดสมรรถนะ นะฮะคือคงไม่ได้บอกว่าเราสอบเราท่องอะไรได้ แต่ทำไม่ได้ ต่อไปนี้ท่านทำอะไรได้ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องสอบด้วยซ้ำ นะฮะถ้าวัดได้ว่าท่านทำได้ อันนี้ก็ผ่านตามเกณฑ์ของหลักสูตรวิชาที่เรากำหนดว่าสมรรถนะแต่ละด้านของ หลักสูตรรายวิชาของเราคืออะไร วันนี้ก็เป็นการใช้ชีวิตจริงๆ ซึ่งเธอจะต้องออกไปใช้ชีวิตจริงๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายก็คือว่านอกจากตัวเราไปช่วยชุมชนแล้วนะตัวเราเองก็อาจจะเกิดความคิด <coughs> ในการที่จะ หัดทำธุรกิจด้วยตัวเขาเองคือเรียนไปด้วยหาเงินไปด้วย ซึ่งเราจะเป็นเดี๋ยวนี้การค้าขาย การส่งสินค้าไม่จำเป็นต้องมีร้านค้านะครับ มีแค่ความคิด มีแค่สมอง มีวิธีการคิด ท่านก็สามารถหยิบสินค้าเหล่านี้หาเงินผ่านกระเป๋าตัวเองได้ค่อนข้างไม่ยากนะครับ ถ้าเรา คิดว่า ศักยภาพของเราพอแล้วเราก็สนใจจริงๆนะครับนั้นเราจะเห็นว่าการรบกวนพ่อแม่ผู้ปกครองเราก็น้อยลง เพราะเราก็สามารถหาตังค์ได้ด้วยตัวเอง และการทำกิจกรรมครั้งนี้ผมคิดว่า มันมากกว่าการเรียนเยอะเลยนะครับ มันมากกว่าที่เคยเรียนกันโดยปกตินะครับ สุดท้ายเราก็อาจจะเอาไอเดียของปัญหาทั้งหมดที่เราลงไปสัมผัส มาทำโครงงานก่อนจบนะครับ เพื่อจะ ได้มีอะไรติดไม้ติดมือก่อนจบไปด้วยนะถ้าเราสนใจนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ <coughs> ผมสมัยเรียน ก็มีโอกาสไปฝึกงาน แล้วผมก็ชอบมากก็คืออาจารย์ก็ส่งไปฝึกงาน ของที่ห้วยแก้วนะครับ ก็ทำเรื่องของ ไส้กรอกนะจากเนื้อวัว จากเนื้อหมู แล้วก็ทำลูกชิ้น นะเราก็ไปฝึกแค่2 เดือนปิดเทอมเหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบ แล้วก็ระยะห่างจากมหาลัย มาถึง โรงงานที่ห้วยแก้วนี่ก็ใช้ระยะทางถึง 20 กว่ากิโล ผมก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ ก็ขออาสา หัวหน้าที่ดูแลอยู่ว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมจะมาช่วยงานได้ไหม นะครับ เราก็มีเหตุผลอยู่2เรื่องตอนสมัยเด็กๆเราก็ไม่คิดอะไรมาก 1 ชอบ ที่อยากจะทำเพราะเห็นว่า มันน่าจะเป็นงานในอนาคตของเราถ้าไม่ได้ไปเป็นผู้รับจ้างอะไร อันที่2 เศษเหลือจากการ ทำไส้กรอกทำลูกชิ้นตัดแต่งเนื้อ อาจารย์ให้เรา ซึ่งผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการซื้อเราสามารถ อาจารย์เขาให้มาหัวหน้างานเขาให้มาแล้วก็หิ้วเอากลับไป กินได้นะครับ นะและอันนี้ก็ติดตัวผมนะผมไปเรียนทำไส้กรอกกับ ท่านอาจารย์เสนอ นะวันนี้ผมก็มีโรงงานไส้กรอกด้วยตัวผมเอง ตอนผมจบมาผมก็นึกขึ้นได้ว่าเราก็ ไปฝึกอะไรเยอะที่สุดเราก็ฝึกเรื่องไส้กรอกมากที่สุดแล้วทำไมเราไม่ทำในเมื่อเราก็มี ทักษะความรู้ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้นะครับ นักศึกษาอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าอนาคตมันอาจจะสร้าง ประโยชน์มากมายให้กับตัวเราเองซึ่งวันนี้เราอาจจะยังไม่คิดหรอกว่าเราจะทำอะไร แต่วันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมีครอบครัว ต้องการหารายได้ ขอจากพ่อแม่ไม่ได้แล้ว เราก็จะเกิดความคิดว่าอะไรที่ติดตัวเรามากที่สุดเราถนัดที่สุด เราชอบมากที่สุดแล้วเราลงมือทำมันก็สักเซสนะครับอันนี้ลอง เล่าให้ฟังเพื่อให้มองเห็นว่าระหว่างที่เราทำกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าให้มันสูญหายไปเฉยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ ทางธนาคารออมสินอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านไม่สนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้คงไม่เกิด นะฮะแล้วก็ไม่ได้รับความร่วมมือจาก องค์กรชุมชนที่มานั่งอยู่ 4-5 รายในวันนี้ก็คงไม่เกิดเช่นเดียวกันและที่สำคัญอย่างยิ่งก็ต้องขอบคุณครูอาจารย์นะครับและนักศึกษาของเรา ที่เต็มใจนะผมใช้คำว่าเต็มใจพวกเรา คงไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องไปทำทำด้วยความเต็มใจ และผมก็ติดตามดูจากเฟซของครูอาจารย์ก็เห็นพวกเราก็มีความสุข ในการทำกิจกรรมเหล่านี้ ได้อย่างค่อนข้างดีนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งแล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าการจัดงานวันนี้ผมเสียดายครับว่าผมมีโครงการ วิจัยโครงการแก้จนอยู่ข้างบนครับต้องประชุมผมเป็นหัวหน้าโครงการ ก็อาจจะไม่ได้นั่งฟังพวกเรา นะครับแต่อาจจะตามจากผู้ที่ดูแล เพื่อที่จะทราบความเคลื่อนไหวพวกเราต่อนะครับก็ทราบพวกเรานักศึกษาเองก็มีสิ่งดีๆความสามารถเยอะพวกเรามีความคิด ดีๆกว่าคนรุ่นผมก็เยอะเลยนะท่านมีความคิดที่สามารถหยิบไปใช้ประโยชน์ได้ซึ่งท่านอาจจะมองไม่เห็นแต่ผู้ใหญ่เขานั่งฟังก็อาจจะมองเห็น ภาพเหล่านี้นะฮะก็ ต้องฝากครูอาจารย์ทำกิจกรรมช่วงต่อจากนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าผมคงไม่มีเวลานั่งอยู่นะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณธนาคารออมสินอีกครั้งหนึ่งครับคณะกรรมการจัดงานทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดงาน โครงการย่อยออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 ในครั้งนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากเข้า ร่วมกิจกรรมแล้วจะนำความรู้และทักษะจากการฝึกอบรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์โครงการนะครับบัดนี้ก็คง ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดงาน นำเสนอปิดโครงการ ออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 และขอให้การจัดงานครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีผู้ในการธนาคารออมสินเขตกาฬสินธุ์ได้กล่าวพบปะพร้อมกับให้กำลัง
ครับ เรียนท่านอธิการบดีนะครับท่านคณะนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการในวันนี้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จะได้รับรางวัล Best of the Best ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับท่านที่อาจจะยังไม่ได้รับรางวัลนะครับก็ซึ่งถือว่าการที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมงานเนี่ยก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่ดีนะครับที่เราเองสามารถที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับ บางครั้งรางวัลเองก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีถึงความสำเร็จหรอกครับ การที่เรามีโอกาสได้มาสัมผัสอยู่ตรงนี้ได้มารู้จักกันกับธนาคารออมสิน ผมเชื่อมั่นว่า ในอนาคตนะครับคนที่ตั้งใจจริงนะครับมีความพยายามเหมือนที่ท่านอธิการได้นำเรียนไป สามารถที่จะ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นธนาคารออมสินเองเราก็ขอมีส่วนร่วมนะครับ ถึงเราจะมีความคิดมีวิธีการหรือมีทรัพยากรในบางครั้ง การที่เราจะเติบโตได้มันก็อาจจะช้าถ้าเราขาดเงินทุนนะครับ เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เมื่อไปถึงจุดหนึ่งเรามีความพร้อมนะครับแต่เราขาดเงินทุนเราสามารถที่จะ มาหาธนาคารออมสินนะครับซึ่งออมสินเราเองเนี่ย เรามีเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับในการที่จะ สนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับตั้งแต่ระดับฐานรากเลยนะครับเช่นโครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนนะครับพอเราขยับขึ้นมาอีกนะครับเติบโตขึ้นมาอีกก็จะเป็นระดับการให้สินเชื่อระดับธุรกิจห้องแถวนะครับวงเงินตั้งแต่ 100,000 ไม่เกิน1 ล้านนะครับแล้วก็สินเชื่อ เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการระดับที่ใหญ่ขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัวสินเชื่อธุรกิจ SME เป็นผู้ประกอบการอย่างเต็มตัวนะครับซึ่งวงเงินเรา ไม่ได้จำกัดเลยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ก็ซึ่งจริงๆที่มากกว่าสิ่งที่ ได้นำเรียนไปนะครับก็คือในเรื่องของ การที่ชุมชนนะครับเราได้เห็น พ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับเห็นรอยยิ้มนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนคำขอบคุณของคนในชุมชนนะครับ ที่จะทำให้ออมสินเรากับทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับตราตรึงอยู่ในความทรงจำของโครงการนี้ตลอดไปนะครับท้ายนี้ก็ขอ ให้ความร่วมมือของ ธนาคารออมสินกับทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ จง คงอยู่สืบไปนะครับแล้วก็ขอให้ คณาจารย์ นิสิตนักศึกษาและก็กลุ่มชุมชนต่างๆนะครับประสบความสำเร็จในที่การงานนะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรือง สืบยิ่งขึ้นไป ท่านี้ก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
เป็นร้อยลึกแบบ handmade นะคะจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราค่ะนะคะเสียงปรบมือดังให้กับธนาคารออมสินด้วยค่ะ
ต้องเอาขึ้นแล้วไปมาไม่ต้องทำงาน
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะจะได้มอบเกียรติบัตรนะคะแก่ตัวแทนกลุ่ม และกลุ่มค่ะ กลุ่มที่ 4 นะคะเรียนเชิญกลุ่ม และกลุ่มที่ 5 ค่ะเรียนเชิญกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเรียนเชิญนะคะผู้รับมอบเกียรติบัตรทั้ง 5 กลุ่มนะคะของเรานะคะ แฟนข่าวกาฬสินธุ์นะคะตัวยงมาเลยนะคะวันนี้จะได้เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ธนาคารออมสินสำหรับโครงการดีๆโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 ของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ โดยคณะกรรมการของเรานะคะซึ่งมาทั้งระบบ ออนไซต์ที่ท่านมีเกียรตินะคะเป็นคณะกรรมการนะคะสำหรับนะคะการแข่งขันเพื่อเป็น The Best มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์องค์ความรู้นะคะแล้วก็
ไม่เป็นไรของธนาคารใดก็ได้
ภูมิปัญญาที่ได้รับนะคะการพัฒนา
คือทุกวันนี้เขาจะไม่พกเงินสดกันแล้วครับ
ในส่วนของ ด้านต่างๆนะคะโดยเฉพาะการเรา
มันใช้ได้
สักครู่หนึ่งนะคะจะได้นำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการทั้ง 6 ท่าน
ซื้อหน่อย
ได้รับชมและรับฟังตลอดจน
ได้จริงแล้ว เห็ดมันก็เป็นบานแล้ว บาน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ให้100เลย
โอเคครับให้ท่านซื้อนี่นะหมดแล้วเหรอนี่ของอ่ะ ฮะ มีแค่นี้ มีคล้ายกันกับเจ้านี้
ค่ะและช่วงนี้นะคะท่านคณะกรรมการของเรานะคะที่จะได้ร่วมพิจารณาทั้ง 6 ท่านนะคะซึ่งประกอบไปด้วยนะคะท่านแรกค่ะท่านณัฐวุฒิ คำตานนท์พัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อยและองค์กรชุมชนนะคะท่านก็ ธนาคารออมสินภาค 11 หน่วยพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะท่านพร้อมแล้วนะคะท่านแรกค่ะท่านณัฐสิทธิ์ มากศรีผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตกาฬสินธุ์ค่ะท่านที่สองกรรมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะคณะกรรมการ 6 ท่านพร้อมแล้วนะคะที่จะได้รับชมและรับฟังส่วนของการนำเสนอ
อ๋อหมายถึงว่านวดแล้วก็ตอกเป็นก้อน
ผลงาน
ครับผม
แล้วก็เอาใบตอง
ของทั้ง 5 กลุ่มนะคะและสำหรับการดำเนินรายการนะคะที่จะเป็นคณะทำงานนะคะ
ใช่ครับ มันจะลำเลียงตามสายพานเลยครับ
ทำไมไม่เอาตองไปลองตัวนั้นเลยแล้วมันมาทั้งใบตอง
อาจารย์นะคะท่านจะได้ ดำเนินรายการในส่วนของการจัดการแข่งขันค่ะ
ใช้รองตรงนี้ครับ
เอาใบตองใช่ไหม
สำหรับการทำหน้าที่พิธีกรในช่วงของพิธีเปิดการปิดกิจกรรมในครั้งนี้ดิฉันหงฟ้าคำยศค่ะนักประชาสัมพันธ์
แล้วก็ไหลมาไหลมา คนก็จะมานั่งห่อตรงนี้
ได้
นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น
เพราะตอนนี้ตลาดเราตีวงกว้างออกไปแบบทั่วประเทศเลยครับเพราะเราขายจำหน่ายผ่านทางระบบออนไลน์ด้วย
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปี 2565
ลูกชิ้นปลาส้มมาเห็นคุยกันอยู่
กราบเรียนท่านคณะกรรมการนะครับ
ในอนาคต
ทุกท่านนะครับ
ก็น่าจะต่อยอดไปทางลูกชิ้นเพราะหนึ่งเรามีในส่วนของต้นทุนของวัตถุดิบเยอะอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องกินปลาส้มเรากินปลาธรรมดาเลยแหละ
ใช่ครับ
ไม่ต้องให้มันเปรี้ยวหรอก
ครับ
ใช่ไหมนวดเสร็จแล้วก็ทำปั้นก้อน
ใช่ครับผม
ก็
จะเอามาโชว์
จะมาโชว์เหรอ โชว์ได้ไงผมซื้อหมดแล้ว 300ผมซื้อหมดเลยไม่เหมาเกลี้ยงเลย
ลองเขากวางอ่อน
ชิมได้ไหม
ชิมได้ครับ
กวางอ่อน ใช้อะไรดอง
เหล้าต้มเอง
เมาหรือเปล่า
ปึงปังเลยนะครับ
ปึงปังเลยครับ
สรทเหล้า กินเหล้าเถื่อน
เป็นไง
35 คนค่ะแล้วก็
เดี๋ยวต้องดูว่าปึงปังหรือเปล่า ใช้เขากวางด้วยใช่ไหม
ครับใช้เขากวางดอง
แล้วขายแก้วแพงๆ
เพิ่มมูลค่า
เรามีความพร้อมในส่วน
ที่จะมาโชว์ยังมาไม่ทัน รอแป๊บนึงครับ
ยืมของผมก่อนก็ได้เนี่ย ยืมของผมมาโชว์ก่อน
ยังไงดูแลรักษายังไง
นี่ดองไว้สำหรับ
กลุ่มเรา
ทานเองแล้วก็
เดี๋ยวนักข่าวกินคนละแก้วนะนักข่าว
ไม่ครับ
ทีนี้เขาทำเข้าไปใช้ประโยชน์
ขั้นตอนการผลิตตั้งแต่เริ่มการเตรียมดินยังไง
ขึ้นแพ
การพันยังไงจนถึงการขายจนถึงช่องทางการขายองค์ความรู้เข้ามาต่อยอดสร้างให้กับกลุ่มของเราก็ขอขอบคุณและโอกาสนี้ค่ะ
ของแท้ครับของแท้
เขาสิบได้ทอนซื้อที่มา
ท่านคณบดีจัดเรื่องครับ
ก็กินก้อนมูดเลย
ร
สชาติอย่างนี้เลยครับ ต้องไปลงใส่เนาะ
เอาตายห้าเราไปลงใส่รสชาติหอมนะครับ
คล้ายกับจะทำเหมือนกับแพเมืองกันใช่ครับใช่เมืองกันใช่ครับ
ลอยไปฝากจักกัน
นี่ครับสามารถขึ้นไปดู
รีบใจกัน
กลางน้ำ
ก่อนก็ดี
ฤดูหนาว
พาเขาขึ้นไป นั่งเรือกินเหล้าวันนี้ดีกว่า ลอง
เอาผลิตภัณฑ์จากตรงนี้ไปด้วย
อย่าดอง
ไม่อยากดอง
ต้องเปลี่ยนเป็นวอดก้านะใส่ขวดมา ให้มันดูสมราคาหน่อยขวดสัก500อย่างเงี้ยต้องมาใส่สัก250 ซีซี
ทำแพ็กเกจจิ้งให้สวย
ลองไว้แล้วก็ติดตราทรงศักดิ์เลย ใครพกเอาไปติดกระเป๋าไว้ผมนี่
ครับผม
นั่นเลยได้ไปพัฒนา
ก็
สารเคมีอย่างแน่นอนนะครับ ครับปัญหาของทางกลุ่มนะครับ ปัญหาที่พบนะครับ คือจำนวนสมาชิกของทางกลุ่มนะครับ มีจำนวนที่กลุ่มนะครับ ก็จะต้องไปให้ความรู้กับคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มใหม่นะครับ และปัญหาอีกอย่างก็คือปัญหาในตัวพัฒนาอยู่2หัวข้อนะครับ1นะครับ เราจะพัฒนาระบบเว็บไซต์ปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบภาพเสมือนจริง 360 องศานะครับ2คือผักครับ ครับนี่ครับเราไปลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมแปลงในการปลูกครัวเรือนนะครับ เนื่องจากทางศูนย์นะครับ ยังไม่มีความรู้ในด้านนี้นะครับ เราจึงไปอบรมให้เขาได้ทำการรู้จักการคำนวณครับ ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และก็ขอคำปรึกษาจากกลุ่มสารสนเทศนะครับ เพื่อที่เราจะนำ
ของพื้นที่ในศูนย์นะครับ เช่น พื้นที่ปลูกข้าวนะครับ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ครับ พื้นที่เลี้ยงสัตว์เราจะมีภาพการขั้นตอนต่างๆในการปลูกผักครับของผักแต่ละชนิดนะครับ เช่นการปลูกผักชีผักบุ้งนะครับ ใครที่สนใจผักชนิดไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วเรายังมีมาตรฐาน Organic Thailand ครับ ซึ่งแปลว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ได้ใช้สองได้ครับ จากที่เราได้ทดลองนะครับ สามารถลดอุณหภูมิในโรงเรียนได้ 1-2 องศาครับ ซึ่งครับโดยการขายผ่านทางเฟซครับทางกลุ่มไลน์ครับ และเราได้ทำตัวเว็บไซต์นะครับ เพื่อเพิ่มช่องทางในการขายนะครับ
ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางธนาคารออมสินเป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนและก็มีกิจกรรมดีๆ ก็คือโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ปีการศึกษา65 นี้นะครับซึ่งโครงการนี้ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดที่ทำมาก็ เพื่อ2อย่างนะครับเพื่อพัฒนาชุมชนยกระดับ รัฐวิสาหกิจภายในชุมชนให้มี ความสามารถในการแข่งขันเพิ่มศักยภาพในการผลิตนะครับแล้วก็การเข้าสู่ตลาดนะครับช่องทางต่างๆด้านที่2ก็คือโครงการนี้สนับสนุนและส่งเสริมให้นักศึกษาของเราเองเนี่ยได้รับประสบการณ์อันมีค่าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรมกับชุมชน ซึ่งลักษณะนี้เป็นการเข้าถึงการ เข้าใจชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยของเราอยู่แล้วที่เราบอกว่าเราจะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเป็นอันดับหนึ่งภายในปี 70 สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านข้าออมสินอีกครั้งครับที่ได้โครงการดีๆเช่นนี้แล้วทำให้นักศึกษาของเรามีประสบการณ์และก็มีทักษะที่เพิ่มขึ้นต้องกราบขอบคุณจริงครับ ไหวไหมครับ